ลงจากเครื่องมาเกือบชั่วโมงรถติดอยู่ในสนามบินหมอกก็ลงหนัก นะครับหมอกก็ลงหนักเลย นะครับ การจราจรติดขัดนะฮะนะครับอยากรู้เรื่องอะไรถามมาในปีใหม่ครับ ถามได้ทุกเรื่องนะฮะ นะครับสวัสดีกันนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ จุกรูจุกรูนะฮะนะครับ นะครับในเบื้องในประเทศเราก็ตอนนี้ก็ นะครับ มีการหาเสียงกันทุกพรรคการเมืองนะผมอยากจะกราบเรียนนะครับทุกพรรคการเมืองดีหมดนะครับ พูดดีปากดีกันทุกพรรค นะครับจะถึงเวลานะพูดแล้วทำหรือเปล่า และทำตามที่พูดไหมหรือดีแต่พูด นะครับก็ดูจากผลงานที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงบ้างนะพรรคการเมืองต่างๆนะฮะ อาจารย์ถามเรื่องโดมหน่อย อ๋อโดมปกรณ์ลำก็นะครับเท่าที่ติดตามข่าวก็ทางผู้เสียหายลูกสาวคุณสุดารัตน์ก็ไปแจ้งความไว้ที่สน.พหลโยธินตำรวจเขาต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานก่อน เท่าที่ผมได้รับแหล่งข่าวตำรวจมาก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อน แล้วก็ต้องเอาลูกสาวนะครับน้องจินนี่เนี่ยมาให้การก่อนนะครับอยู่ดีๆจะไปออกหมายเรียกไม่ได้นะครับนะการจะออกหมายเรียกผู้ต้องหาเนี่ยนะครับจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะครับให้ได้ตามสมควรว่าน่าเชื่อว่าได้กระทำความผิด นะครับน่าเชื่อว่าได้กระทำความผิดหลังจากนั้นจึงออกหมายเรียกได้เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 134 ก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหาพนักงานสอบสวนจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานสอบปากคำผู้เสียหายก่อน นะครับไม่ใช่ว่าใครไปแจ้งปุ๊บนะอันนี้เป็นคนดังนะนักข่าวเล่นข่าวแล้วก็ออกหมายเรียกเลยไม่ได้ครับ นะครับคดีโดมปกรณ์ลำก็จะประมาณนั้นนะครับ หวยและการเมืองไทยคอมเมนต์ความเห็นของคุณได้เลยอ๋อครับครับนะครับ นะครับ มีใครบ้างครับเสื้อสวยครับพี่เดย์ตอนนี้ผมอยู่ที่ ที่อะไรวะเขาเรียกดูไบนะครับไม่ใช่ดูดอก นะครับอาจารย์ชัยวัฒน์สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ เอาข่าวบิ๊กโจ๊ก คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาไปเล่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปพูดทำนองเหมือนเป็นองค์กรอาชญากรรมแล้วก็แฉตำรวจพวกตำรวจ รับสวยตำรวจอะไรเนี่ยเรียกอะไรวะ เว็บพนันออนไลน์อะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดินสายด่าตำรวจยับ นะไปพบรังสิมันต์โรมไปกันมาธิการ นะครับเดินสายด่าตำรวจหนัก เพราะฉะนั้นตำรวจเขาก็ล้างแค้น นะครับล้างแค้นนะครับก็ นะวิธีการล้างแค้นเขาเนี่ย นะ ก็คงล้างแค้นเองก็ไม่มีใครเชื่อตำรวจทำไปทำมาก็มาใช้บริการของ ท่านเขาเรียกอะไร รองหนึ่งนะ เขาเรียก รองหนึ่งนะพันตำรวจภาคภูมิเนี่ยแหละ ก็ออกมาแฉเสร็จก็เดินสายออกทีวีเหมือนกันเนี่ย ก็เท่ากับว่าลูกพี่ลูกน้องลูกพี่โจ๊กกับพันตำรวจภาคภูมิก็มานั่งซดกัน นะนั่งซดกันนะครับออกรายการทีวีแฉกันไปแฉกันมาเหมือนเอาลูกพี่ลูกน้องทะเลาะกันนะ หนามยอกกับหนามบ่ง นะครับเรื่องบิ๊กโจ๊กที่ถูกกล่าวหาว่าติดสินบนปปชเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเท็จเนี่ยไม่มีใครตอบได้ เป็นเรื่องจริงหรือเท็จ แต่ส่วนตัวผมเชื่อว่า ตำรวจถ้าไม่แน่จริงนะฮะ ก็คงไม่ออกมาแถลงข่าวว่ามีการติดสินบนปปชนะครับผมเชื่อว่าตำรวจเขาต้องมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเล่นงานบิ๊กโจ๊กได้ นะครับเขาถึงกล้านะฮะและพันตำรวจเอกภาคภูมินี่ก็เป็นตำรวจมานานเป็นรองผู้บังคับการสืบสวน ภาค 4ผมก็เชื่อว่าเขาก็ต้องน่าจะมีพยานหลักฐานเพียงพอในการที่จะกล่าวหาผู้บังคับบัญชาก็ได้ นะครับนะมีคลิปวิดีโอมีแชทมีภาพมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายมีพยานบุคคลพยานเอกสารผมคิดว่าเขาก็มั่นใจว่าจะเอาผิดบิ๊กโจ๊กได้ นะครับนะผมเชื่ออย่างนั้นนะและผมก็เชื่อว่า เร็วๆนี้ก็น่าจะมีข่าวดีในการดำเนินคดีกับ นะครับ วางตรงไหนก็ได้ ในการดำเนินคดี นะครับกับ บิ๊กโจ๊กและก็กรรมการปปชนะครับ ส่วนกรรมการปปชนั้นนะครับหรือว่าบิ๊กโจ๊กจะต่อสู้ยังไงนั้นก็ต้องไปสู้กันไปนะครับไม่มีใครตอบได้นะฮะแต่ผมว่าเขาน่าจะต้องมีพยานหลักฐานเพราะว่าถ้าไม่มีพยานหลักฐานไปแจ้งความเท็จ ก็ต้องโดนแจ้งความกลับ โดนแจ้งความกลับ แล้วต้องติดคุกนะแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งคนอื่นเนี่ย5 ปีนะ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา174พี่น้องประชาชนลองเข้าไปดูนะฮะ นะครับโอ้ยข้างหลังนี่สวยดีจริงๆนะ สวยเลยถ่ายไว้หน่อยดิ ดีเลยดูหลังนี่สวย นี่ นะครับ เนี่ยถ่ายออกมาสวยงาม เพราะฉะนั้นคดีบิ๊กโจ๊กก็คงต้องสู้กันอีกนาน นะครับบิ๊กโจ๊กก็ตกที่นั่งลำบากสถานการณ์ตอนนี้ คดีความแม่งก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับใครผิดใครถูกก็ไม่รู้ นะครับคงไม่มีใครตอบได้หรอก นะครับ นะฮะ คงไม่มีใครตอบได้อันนี้อะไรอันนี้โอเค คงไม่มีใครตอบได้ก็สู้กันไปอะแต่ผมเชื่อว่าตำรวจเขาต้องมีของดีอะ แหล่งข่าวที่ได้มาเขาคิดว่าเขาน่าจะเอาผิดโจ๊กได้ ส่วนโจ๊กก็ยังไม่ได้พูดอะไร ในชั้นนี้โจ๊กก็ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นเวลาดูข่าวก็ดูกลางๆให้ความเป็นธรรมกับพี่โจ๊กด้วย นี่ครับเนี่ย สบายสบาย นะครับอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามมานะ พี่เดย์ก็อยู่ระหว่าง
Hi.
นั่ง
You order other side, yeah?
อืม
Croissant.
อืม อืมนะครับมีอะไรบ้างนะครับ หากคดีคุณเอกวิทย์พ้นคดีรับสินบนคุณสุรเชษฐ์พ้นด้วยไหมครับ ก็น่าจะพ้นนะท่านทนายอ้นถามเพราะว่าอะไรเพราะความผิดฐานให้สินบน นะครับมันก็มีทั้งผู้รับและผู้ให้ ก็โดยทั่วไปก็น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะจะมาให้สินบน อยู่คนเดียวโดยไม่มีผู้รับมันก็แปลกๆนะครับ เรียกร้องให้ไปปราบสแกมเมอร์ปราบเทาแต่คนไทยก็จะเลือกพวกที่มีเอี่ยวสแกมเมอร์เข้าไปบริหารประเทศ นะครับ นะครับมีอะไรก็ถามกันสบายๆนี่เราอยู่ระหว่างพักเครื่องนะเอาดิ มีอะไรถามกันสบายๆนะครับ อันนี้อยู่ระหว่างพักเครื่องรอขึ้นเครื่องก็เลยมาคุยกับ FC สนุกสนานกันอาจารย์อยากรู้ว่าข่าวบิ๊กโจ๊กครับไปถึงไหนแล้ว ก็ตำรวจรวบรวมหลักฐานอยู่ นะ ตำรวจเขาก็ ยืนยันว่าเขามีหลักฐานเนี่ยนะแต่ผมก็เชื่อว่าตำรวจมีหลักฐานที่จะเล่นงานโจ๊กได้นะผมเชื่อนะแต่ในขณะเดียวกันโจ๊กก็ต้องมีทางต่อสู้ไม่รู้จะต่อสู้ได้หรือเปล่า ในชั้นนี้ก็คิดว่า นะครับ ก็สู้กันไปครับดูกันต่อไปเดี๋ยวเขาปล่อยของปล่อยคลิปมา 100% นะใครดู นะครับ อันนี้ก็การเมืองไทยรัฐออนไลน์เขาบอกว่า นะพรรคส้มจากเต็งหนึ่งสู่สถานการณ์ขาลงเมื่อจุดขายเรื่องความใสสะอาดถูกท้าทายด้วยคดีฟอกเงินยาเสพติดของผู้สมัครสสจนเกิดคำถามถึงระบบคัดกรองมีเราไม่มีเทาหรือแค่โฆษณาไม่ตรงปก 8 กุมภานี้จะเป็นวันชี้ชะตาพรรคส้ม นะครับนะพรรคส้มก็โดนท้าทายเพราะดันไปเอาผู้สมัครคนหนึ่ง ดันไปโดนคดีฟอกเงินตอนนี้ติดคุกไปแล้วศาลไม่ให้ประกันตัว อันนี้ก็ถือเป็นความผิดพลาดของพรรคส้ม นะครับเป็นความผิดพลาดของพรรคส้มที่ว่าไปเลือกผู้สมัครไม่ดู นะครับ ทีนี้พรรคส้มเขาก็บอกเขาตรวจสอบประวัติแล้ว ตรวจสอบประวัติอาชญากรตรวจนั่นตรวจนี่แล้วมันไม่เจอ นะครับเพราะว่า ถ้าตรวจประวัติอาชญากรไม่เจอมันก็ไม่รู้ว่ามีคดีเพราะมันเพิ่งมามีหมายจับมาโดนซัดทอดเอาตอนช่วงสมัครนี่แหละ นะครับ17 ธันวาแล้วนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ นะพรรคส้มเขาก็คงไม่มีเจตนาจะเอาพวกสีเทามาลงสมัครหรอกตรวจสอบแล้วมันไม่เจอ ด้านหลังอาจารย์เซรามิกเยอะอย่างเซรามิกป่ะ นะครับเนี่ยสวยสวยงามเลยแม่มานั่งตรงนี้ดี ดูไบ นะครับดูไบนะครับ ว่ากันไปตามพยานหลักฐานถามอาจารย์เดชาไม่ได้หรอกศาลเป็นผู้ตัดสินใช่ใช่ใช่คดีบิ๊กโจ๊กใครผิดใครถูกอยู่ที่ศาลนะฮะ อยู่ที่ศาลนะครับไม่ได้อยู่ที่ผมนะ นะครับ ใครๆก็อยากจะรู้บิ๊กโจ๊กเพราะบิ๊กโจ๊กเป็นขวัญใจประชาชนแม่บ้านเดตตอนโดนโทษหนักไหม ก็ทำร้ายร่างกายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน นะครับแล้วก็ปลอมปนอาหารก็โทษหนักอยู่นะ3 ปีอะไรประมาณนั้น นะครับแหมคุณป้าแกก็ปากแข็งก็ไม่ยอมรับผิดนะแกอ้างว่าแกเป็นผู้บริสุทธิ์ แกอ้างว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับ อะไรเนี่ยมนัสจะรอดไหมมนัสไหนอ่ะ ดีกว่าพรรคอื่นเจอเทายังนิ่งเฉยพรรคส้มเจอเทาก็ ให้ออกจากพรรคไปแล้วเปลี่ยนตัวผู้สมัคร และเรื่องการเปลี่ยนตัวผู้สมัครเนี่ยมันทำได้นะครับมันทำได้พรรคอื่นเขาก็ทำมาแล้ว นะครับแบบแถวแถวบุรีรัมย์ก็ทำมานะครับการเปลี่ยนตัวผู้สมัครมันทำได้ถ้าเข้าเงื่อนไขนะครับบางคนก็บอกเปลี่ยนตัวผู้สมัครทำไม่ได้ทำได้ครับ1ตาย2ขาดคุณสมบัติ นะ3มีลักษณะต้องห้ามกรณีนี้เขาขาดคุณสมบัติเพราะเขาลาออกจากสมาชิกพรรค นะครับ นะครับมีอะไรครับ มีอะไรบ้างนะครับ นะครับก็สวัสดีปีใหม่กันเยอะแยะนะครับ ปีใหม่กลับมาแล้วก็ต้องมาทำมาหากินทำงานทำการนะฮะ นะครับคิดเรื่องทำมาหากินบางคนนี่ได้เงินเดือนเงินอะไรเที่ยวปีใหม่หมดกลับมาก็ต้องมาใช้หนี้เขา นะครับนะบางคนเอาไปเที่ยวหมดนะเพราะฉะนั้นก็เงินทองนี่มันจะต้องเก็บรักษาไว้ไม่ใช่เอาไปเที่ยว เที่ยวจนหมดก็ลำบากแล้วเนี่ยนะฮะ นะครับปีใหม่นี้ก็เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ต้องขยันทำมาหากิน ตั้งใจทำงานนะฮะไปหวังพึ่งนักการเมืองหวังพึ่งใครคงยาก นะครับคนดังๆไปลงสมัครจะมีโอกาสได้รับเลือกตั้งไหมเช่นสายไหมต้องรอดทนายไพศาลเคนโด นะครับพดุงอะไรต่างๆเนี่ยถกไม่เถียงเนี่ยจะมีโอกาสได้รับเลือกตั้งไหม ตอบยากนะ ตอบยาก เอาเหอะเอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา นะครับ นะคนดังๆจะมีโอกาสหรือไม่เนี่ยมันตอบยาก ถ้าเป็นกรุงเทพก็เอากระแสพรรค นะคนกรุงเทพก็ไม่ค่อยสนใจตัวบุคคล ไม่รู้เพราะอะไรนะ คนกรุงเทพเนี่ยเขาเป็นคนบ้ากระแสผมเป็นคนกรุงเทพ นะก็ต้องดูว่าพรรคไหนกระแสแรงก็พรรคนั้นเนี่ยคราวที่แล้วก็ส้มทั้งกรุงเทพ นะครับจังหวัดนนท์ก็ส้มหมดปทุมก็ส้ม นะครับส้มหมดภูเก็ตจังหวัดใหญ่ๆส้ม คือเขาก็เอากระแส นะครับแต่ว่า ผู้สมัครที่โดดเด่นก็ไม่รู้ว่าจะได้รับเลือกตั้งนะ น้องๆเพื่อนๆฝูงๆก็มีทนายไพศาลมี ใครสายไหมต้องรอดก็ลงไม่รู้จะได้หรือเปล่าก็ดูกันไป ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับ นะครับกระบวนการต่อสู้เปิดช่องให้สู้ถึง3ศาลวัดกันไปอ๋อครับ ใครจะได้เป็นนายกครับ เอาตรงๆเลยนะสถานการณ์ตอนนี้คนที่จะเป็นนายกคนต่อไปคืออนุทิน นะครับผมบอกได้เลยนะนายกคนต่อไปชื่ออนุทิน นายกคนปัจจุบันก็อนุทินคนต่อไปอนุทิน โอกาสจะเป็นเท้งไม่ยาก ยกเว้นว่าคะแนนเนี่ยได้ถึง250นะถ้าไม่ได้250เนี่ยนายกคนต่อไปก็ ท่านอนุทิน เป็นนายกอยู่แล้ว นะครับ 99% เนี่ยบอกได้เลยนะถ้าอนุทินเป็นนายกก็มีพรรคเพื่อไทยมีพรรคกล้าทำ ประมาณ3พรรคเนี่ยหลักๆในการร่วมรัฐบาล นะครับนะแต่ถ้าเท้งจะได้เป็นนายกได้พี่น้องประชาชนต้องเลือกเขา250มันจะเป็นไปได้ไหมล่ะ นะมันจะเป็นไปได้ไหมยากนะ นะครับ ขอบคุณแท้นะฮะ ลูกพี่ลูกน้องผมแชร์ไปแล้ว ขอบคุณมากเขามีร้านอาหารอยู่ซอย1นะใครจะไปกินก็ได้นะ น้องชายผมเนี่ยลูกพี่ลูกน้องกัน ผู้สมัครของพรรคส้มแถลงขอโทษศิษย์เก่าสั่งนำ รองเท้าห้อยคอเมื่อ20ปีก่อนอ๋อเป็นผอ.สมเกียรตินะ เนี่ย20ปีที่แล้วทำอะไรไม่ดีเนี่ย อะไร20ปีที่แล้ว นะคนยังมาแฉเลยเนี่ยมาเล่นการเมืองนี่รู้ประวัติตัวเองหมดเลย ฟังเพลงแขกเยอะที่นี่ ก็ดูไบก็เป็นเมืองที่เจริญมาก นะครับนะคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ก็หนีคดีก็มาอยู่ที่เนี่ย นะมีบ้านมีช่องที่นี่นะเป็นเมืองที่เจริญมากดูไบ รัฐมนตรีสีเทาเต็มสภาครับอ๋อครับ บางคนบอกผมว่าไม่ใช่อนุทินครับ ไม่เป็นไรครับ แล้วใครจะได้เป็นนายกถ้าไม่ใช่อนุทิน นะครับ แต่ถามผมนะอนุทิน อาจารย์เรื่องลงประชามติบอกมันไม่มีระบุแต่ก็มีคนบอกต้องลงอีกรอบ นะครับเรื่องประชามตินี่มันก็แค่ เห็นควรจะแก้หรือไม่แก้ส่วนการจะแก้ไม่ใช่เรื่องง่ายยาก คดีหัวสวไปถึงไหนแล้วไม่มีอะไรคืบหน้า เอาผิดยากไอ้คดีหัวสวเนี่ยเอาตรงๆเลยเอาผิดยาก เอาผิดยาก ไม่รู้จะไปหาพยานหลักฐานที่ไหนมันยาก หวยการเมืองข่าวสารอะไร ดูไบอากาศร้อนไหมวันนี้15องศาหมอกลง เป็นอื่นไม่ได้ถ้าส้มได้250อนุทินแต่งตัวรอชัวร์ สวัสดีปีใหม่นะครับ มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะ นอกนั้นปีใหม่แล้วก็มิจฉาชีพยังเยอะอยู่นะ ครับมิจฉาชีพยังเยอะอยู่นะครับนะถึงแม้ปีใหม่เนี่ยยังปราบพวกสแกมเมอร์พวกคอลเซ็นเตอร์ยังปราบยังไม่หมด นะครับนะยังเยอะอยู่นะ นะฮะเต็มไปหมดนะไอ้พวกวันๆโทรมานะ ญาติเราเจ็บป่วยมั่งละโดนหมายจับมั่งละมีคดีฟอกเงินมั่งก็ฝากคนแก่คนเฒ่าระวัง อาจารย์ไม่แวะไปเยี่ยมนายกยิ่งลักษณ์นะฮะ ขี้เกียจไปเยี่ยมนะเดี๋ยวก็ตกใจผมเชื่อว่ายิ่งลักษณ์ก็อยู่ดูไบไม่อยู่ดูไบกับอังกฤษเขมรจะไปทิศทางไหน เขมรมันก็โกหกตอแหลไปเรื่อย ตอนนี้ก็บอกให้ไทยเปิดด่านจะได้ค้าขายกัน พอไทยไปตรวจสอบดูโอ้โหขุดอุโมงค์อะไรต่างๆนะไอ้ผู้นำเขมรนี่มันใช้ไม่ได้เลย กลับบ้านแล้วเลยครับอาจารย์สวัสดีปีใหม่อันนี้ผมอยู่ดูไบครับ สถาน อะไรอาหรับเอมิเรตส์ตะวันออกกลางครับ ส้มไม่ได้เป็นนายกหรอกครับอ๋อครับ คดีสนธิฟ้องทนายถึงไหนแล้วครับสนธิฟ้องผมก็สืบพยาน ทนายเดชาฟ้องสนธิก็สืบพยานคนละคดีครับคนละหมัด พรรคเศรษฐกิจเบอร์11อ๋อครับพรรคครับว่ากันไปฮะพรรคชาตินิยมเราก็ไม่รู้กระแสชาตินิยมจะมีคนเลือกมากน้อยเพียงใดนะก็ดูกันต่อไป ครับ รำคาญเขมรสุดๆนะครับ เพื่อไทยทำไมไม่ร่วมกับพรรคส้มจัดตั้งรัฐบาล ก็เพื่อไทยเขาก็หวังว่าเขาจะได้เป็นรัฐบาลเขาก็ดีกับทางน้ำเงินแล้ว น้ำเงินมีโอกาสได้เป็นรัฐบาลมากกว่า พรรคส้มก็มีโอกาสได้เป็นฝ่ายค้าน เดี๋ยวก็จะให้ไปรอที่นั่นแหละ ยังไง จุกรูจุกรูสบายดีไหมสบายดีครับจุกรูฮะ ส้มมีพันธมิตรไม่กี่พรรคนอกนั้นไหลรวมไปอยู่น้ำเงินหมดใช่ใช่น้ำเงินมีแต่บ้านใหญ่ นะครับ นะ บ้านใหญ่มันก็ ยังไงอ่ะ ส้มถึง100บุญหัวแล้วนะครับอันนี้ก็คืออาจจะคนที่ไม่เลือกส้มก็ต้องไปแนวนั้น ดูไบคนไทยอยู่เยอะไหมครับเยอะครับ มีอะไรบ้างครับ ภูมิใจไทยร้องฟันมนพรใส่ร้ายโยกเงิน 10,000 ทำคนละครึ่งพลัส นะฮะ ร้องกกต.ฟันมนพรปราศัยใส่ร้ายโยกเงิน 10,000 ทำคนละครึ่งพลัส นะครับนะสุประชัยใจสมุทรผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อแกนนำพรรคภูมิใจกล่าวกรณี นางมนพรผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย นะครับใส่ร้ายนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องการใส่ร้ายต้องระวังนะที่ผมเตือนแล้ว นะโทษมันหนักนะใส่ร้ายเนี่ย นะจำคุก10 ปีนะเพิกถอนสิทธิ์20 ปี นะครับเนี่ยแล้วถึงบอกแล้วจะไปใส่ร้ายพรรคอะไรแต่อะไรระวัง ระวังเที่ยวใส่ร้ายคนนั้นคนนี้ก็ระวัง นี่ทนายตุ๋ยก็โพสต์อะไรการมองคนได้ขาดยังไม่ฉลาดเท่ากับการตัดขาดคนให้เป็น นะครับมองให้ขาด อ๋อแล้วตัดขาดก็เลิกคบมาสินะพูดถึงใครก็ไม่รู้นะ นะครับ ผู้ว่าทางใต้นะครับอบรมสั่งสอนตำรวจตั้งด่าน นะครับตำหนิรุนแรง นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นข่าวนะเป็นผู้ว่าก็ไม่ควรไปด่าตำรวจขนาดนั้นถ้ามีอะไรน่าจะคุยกันดีๆ อ้วนประชาชื่นทำไมช่อง3ทำข่าวแต่พรรคส้ม นะครับ นะครับก็ไม่ต้องไปดูสิครับนะคุณอ้วนนะสมมติว่าเราไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดูช่อง3ก็ย้ายไปดูช่องอื่น นะครับนะถ้าเราไม่ชอบคุณสรยุทธ์ เราก็อย่าไปดูเขาไปดูเขาทำไมไปดูเขาแล้วก็มีความทุกข์นะคุณอ้วนนะ ครับก็คุณสรยุทธ์แกชอบส้มแกก็เชิญส้มมาเยอะเราไม่ชอบคุณสรยุทธ์ก็อย่าไปดูช่อง3ก็ย้ายไปดูช่อง7อะไรก็ได้ นะครับ นะครับเดี๋ยวนี้มันการนำเสนอข่าวมันเสรีเราไม่ชอบคุณสรยุทธ์ก็อย่าไปดูเขาเขาก็ไม่ได้เรียกร้องให้เราไปดูนะครับ ถ้าบอกพี่เดย์หล่อมากๆนี่เรื่องจริงไหมเรื่องจริงครับ นะครับ นะครับคุณลมแบบชอบดูช่อง3นะเราไม่ชอบดูไม่ชอบสรยุทธ์ก็อย่าไปดูครับไปดูมาแล้วมีความทุกข์ อย่าไปดูนะผมแนะนำเลยนะถ้าเราเกลียดใครก็อย่าไปดูครับดูคนไหนที่เราชอบ ผมว่าผู้ว่าโดนตำรวจ วางงานตำรวจคงไม่ชอบผู้ว่าท่านนี้อ๋อ ส้มจะชนะระยะยาวเพราะเป็นพรรคของประชาชนใช่ใช่ นะครับ คดีสินบนของบิ๊กโจ๊กก็คงจะต้อง ดูกันต่อไปต้องมีพยานหลักฐานเพียงพอถึงจะเอาผิดได้นะ เดี๋ยวบางคนบอกดูทุกช่องค่ะอาจารย์ นะครับนะ มีอะไรบ้างครับ นะครับอันนี้ก็อะไรนะครับ ชมรมต่อต้านทุจริตเขาบอกว่า นะผ่าทางตันวิกฤตศรัทธาเมื่อปปช.ถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับความโปร่งใส นะเป็นหน่วยงานปราบโกงแต่กลับ โดนพันตำรวจเอกภาคภูมิไปแจ้งความ ว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเอาเงินไปยัดกรรมการปปช.นะมีหน้าที่ในการปราบโกงแต่โดนตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใสอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ปปช.ก็ต้องไปทำความสะอาดบ้านตัวเอง ถ้าปปช.ถูกกล่าวหาว่ารับสินบนคนที่จะสอบสวนได้ก็คือศาลฎีกา นะครับเดี๋ยวถ้าส่งสภาสภาส่งศาลฎีกาก็ตั้งคณะกรรมการไต่สวนพิเศษขึ้นมา ดำเนินการไต่สวนนะครับ นะฮะ ไม่เลือกภูมิใจไทยไม่เอาพรรคธุรกิจตระกูลชินอ๋อก็แล้วแต่นะฮะ ท่านจะเลือกที่ไหน อยู่ที่ไหนก็ไลฟ์สดได้ดีจังเลยบิ๊กโจ๊กมีโอกาสกลับราชการไหมยาก ลำบากครับเพราะคดีความมันเยอะศัตรูเยอะ ดูทุกช่องคิดวิเคราะห์แยกแยะได้นะครับชอบคนไหนก็ว่าไป นะครับ มีส้มไม่มีเทาจริงไหมครับ นะเขาก็ว่าอย่างนั้นนะจริงไม่จริงก็แล้วแต่พี่น้องพี่น้องคิดเอาเองมีเทาแล้ว อะไรเนี่ย อนุทินไม่หนีดีเบตติดภารกิจนายกต้องควบคุมความลับของรัฐ นี่เขาว่าไปนะก็แล้วแต่นะฮะ เอาละเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเครื่องแล้วขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับนะครับขอบพระคุณที่มาติดตามกันนะฮะ ช่วงเวลาสั้นๆ